เรามาดูฟังก์ชันข้างในกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงแบบละเอียดเลยนะ เดี๋ยววันนี้ไอพามาดูกันค่ะนะขออนุญาตพาตัวเองเข้ามาใกล้ๆนิดนึงพี่ๆจะได้เห็นกระเป๋าชัดๆเลยนะคะ สังเกตไหมคะตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นโลโก้ Hadara นะคะและสวยมากนะคะโลโก้ Hadara นี่คือแบบเด่นเลยนะคะ ตัวนี้พอเปิดมาปุ๊บเขามีการแต่งตัวนี้ด้วยนะคะพี่ๆมีการแต่งที่นี้พอเปิดมานี่นะคะ จะมีทั้งหมดเนี่ย2พอชั่นด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือตัวนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องล้วงโล่งๆนะคะ จริงๆใส่อะไรได้บ้างนะคะ หนูแนะนำว่าพี่ๆสามารถใส่ของที่เราหยิบบ่อยๆได้ เช่นนะคะ บัตรเข้าคอนโดนะคะ บัตร BTS หรือว่าของจุกจิกเช่นนะคะ อย่างไอซ์เนี่ยถ้ามีเศษเหรียญนะคะ จังหวะเนี่ยนะคะ ในปุ๊กปิ๊กใส่ไม่ทันบางทีก็เอาเศษเหรียญมาใส่ตรงนี้ซะเลยนะคะ เพราะว่าหยิบจับสะดวกนะคะแล้วก็ดู slim มากๆ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ช่องตรงนี้ อยากให้พี่ๆสังเกตว่าตรงนี้จะมีการ double layer นะคะทำเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะสำหรับที่เราเนี่ยใส่ของได้อีกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเปิดมาให้ดูเนาะว่าช่องนี้ที่เขามีเป็นช่องซิปเนี่ยนะคะ ก็อันนี้ไอ้ใส่เป็นตัวเหมือนกับแท็กนะคะกระเป๋าไว้เนาะแต่ว่าตรงนี้จริงๆจะเป็นช่องโล่งๆค่ะพี่ๆ จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ ซึ่งไอคิดว่าน่าจะขนาดเนี่ยใหญ่พอใส่สมุดบัญชีธนาคารได้ไหมตรงเนี้ย จริงก็ใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพาสปอร์ตก็ใส่ได้เลยนะคะ เหมาะกับคนเดินทางนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนช่วงนี้ฝุ่นอากาศไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ เรามีแมสสำรองนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถพกนะคะ พับครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลย สะดวกมาก ตรงนี้จะมีแปลว่ามี 2 ช่องให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าความพีคก่อนไปช่องหลักเนาะขอรีวิวน้องปุ๊กปิ๊กคนนี้นิดนึง อันนี้ดีไซน์น่ารักมากนะคะ ปุ๊กปิ๊กคนนี้นะคะ หรือว่าน้องใบเล็กใบนี้เนี่ยนะคะเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อให้พี่ๆใส่ของนะคะ จุกจิกของเราได้จัดเต็มเลย นะคะ จุกจิกของเราได้จัดเต็มเลย อันนี้เนี่ยไอใส่เป็นกล่องคอนแทคเลนส์เอาไว้นะคะเนี่ยพกพาไปกับเราด้วยใส่ลงไปในน้องปุ๊กปิ๊กได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนมีเศษเหรียญมียาดมนะคะ หรือว่ามี gadget อะไรเป็นพวกแบบเครื่องรางได้ไหมเป็นเครื่องรางที่เขาช่วยในเรื่องของสายมูอย่างเงี้ยเนาะบางคนเอ้ยไม่รู้จะไว้ตรงไหนดีไอว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่เครื่องรางลงไปได้นะคะเนี่ยก็จะเป็นสิริมงคลได้ด้วย แล้วก็ตัวปุ๊กปิ๊กตรงนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถที่จะถอดได้นะคะ เอาไป match กับกระเป๋าใบอื่นได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาเข้าออกเนี่ยตรงนี้คือดีมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูช่องหลักกันบ้างนะคะ ให้พี่ๆสังเกตนิดนึงช่องหลักของใบนี้เขาจะแบ่งเป็น2พอชั่นด้วยกันนะคะ คือด้านหน้ากับช่องด้านหลังตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดจากช่องด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ช่องด้านหน้าตัวนี้นะคะ พี่ๆเปิดมาโอ้โห หนูขออนุญาตแหวกให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ มีหนึ่งฝั่งใช่ไหม แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องซิป และมีอีกฝั่งหนึ่งใส่ของได้อีก เดี๋ยวขอเริ่มรีวิวจากช่องฝั่งนี้ก่อนเลยให้พี่ๆเห็นของชัดๆนะคะ ตรงนี้เราทำมาเนี่ยเปิดเป็นโซน cosmetic แบบจัดเต็มนะคะ มีลูกค้าบอกว่ารุ่นนี้เขาเพิ่งได้มาแล้วเขาถูกใจมากค่ะ ถูกใจจริงๆค่ะพี่ อันนี้หนูว่าหนูชอบมากนะคะ เขาทำช่องสำหรับการใส่ลิปสติกมาให้เรานะคะ 3 ช่องเลย ถ้าใครแบบอุ๊ยลิปสติกพี่มีไม่ถึงน้องไอซ์นะคะ พี่สามารถใส่ลิปสติก 1 อันนะคะ เป็นน้ำหอม 1 อัน เป็น mouth spray 1 อันก็ได้นะคะ ตรงนี้คือแบบครบครันให้เรามามากๆเลยและไม่พอนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยคือเราสามารถใส่ตลับแป้งนะคะนี่น้อยใส่ตลับแป้งนะคะ ไว้เลยอ่ะเราแป้งคือกระปุกอ้วนๆอย่างนี้เลยนะคะ สามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ หรือใครบางคนมีblush on นะคะ หรือว่ามีอะไรที่เราแบบเอาไปเติมเอาไปซับหน้าระหว่างวันเนี่ย ตรงนี้ไอ้ว่าตอบโจทย์มาก แปลว่ากระเป๋าสตางค์อะไรนะคะ พี่ๆปกติมันจะไม่ค่อยใส่อะไรได้ใช่ไหมนะคะกระเป๋าสตางค์ใส่ได้แค่เงินกับเหรียญกับบัตรแค่นี้ แต่ของเราช่องนี้มีฟังก์ชันให้ครบครันแบบนี้เลยนะคะ และตรงกลางพอชั่นตรงนี้คือ peak มากนะคะพอชั่นตรงกลางตรงนี้เนี่ยคืออันนี้ยังเป็นช่องแรกนะคะของช่องหลักอยู่เนาะพี่ๆเราจะเจอกับซิปแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วพอเราเปิดซิปปุ๊บนะคะ ในซิปเนี่ยใส่อะไรได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเป็นน้องไอนะ ตรงนี้เป็นโซน cosmetic แล้วใช่ไหมไอก็จะเอาตรงนี้ใส่พวกจิวเวลรี่นะคะ ตุ้มหูกำไลหรือว่าสร้อยที่ไอจะเอาไปเปลี่ยนระหว่างวันอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆ เช่น ตอนเย็นใครมีงานไปงานกลางคืนต่อนะคะ แล้วเราก็พกอย่างเงี้ยง่าย หรือว่าเราก็แบบมีเครื่องประดับหลายๆอันอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ได้แล้วมีความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะที่สำคัญค่ะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะพอชั่นหลังจากที่เป็น cosmetic หลังจากที่เป็นซิปแล้วเนี่ย เขาจะมีเป็นช่องโล่งๆตรงนี้ให้ด้วย นี่เลยไอเนี่ยอันนี้ใส่เป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะคะห่อใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไว้ได้เลย แล้วคือจบเลย แปลว่าช่องแรกเนี่ยเปิดมาแล้วสวยนะคะ แปลว่าช่องแรกเขาให้พื้นที่มาสำหรับความสวยของพี่ๆเลยนะคะ พี่ปอมถามว่ารุ่นอะไร รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Classic Wallet 5 ค่ะพี่ปอมนะคะ ตัวนี้ก็ Classic Wallet 5 และเราจะมีนะคะพอชั่นที่ 2 ด้วยนะคะเดี๋ยวให้พามาดูค่ะพอชั่นที่ 2 คือมันแทบจะไม่ใช่ wallet แล้วค่ะพี่ๆน้อยใช้คำนี้ว่ามันคือกระเป๋าไซส์ S เลยค่ะนะคะ แต่ฮาราใช้คำว่า wallet เฉยๆนะคะ แต่มันคือไซส์ S ของแท้ที่พกของได้ครบจบในใบเดียว ไม่ต้องซื้อหลายใบ หรือถ้าซื้อหลายใบก็คือซื้อเอาไปคู่กันเพราะ wallet อันนี้เนี่ยเขาสามารถใส่ได้กับกระเป๋าฮาราลาแทบจะทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะทีนี้ให้ดูช่องด้านหลังนิดนึงโอ้โหฮาราทำมาดีมากนะคะไอให้ดู คือช่องด้านหลังเนี่ยเขาทำมาก็คือต้องเป็น wallet แหละนะคะ เป็นการใส่ของใส่บัตรใส่ธนบัตรได้เต็มที่มากๆ ความที่ชอบมากพี่ๆลองสังเกตนะคะ ฝั่งนี้เขาจะมีปีกกันตกให้ นะคะสองฝั่ง หมายความว่ายังไงมีปีกกันตก แปลว่าเราสามารถใส่ของตรงกลางตรงนี้ค่ะ ได้เยอะขึ้นแบบเยอะเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นกระเป๋าที่แบบเขาเย็บมาตามปกตินะคะ หรือว่าถ้าไม่เย็บมาเนี่ย พอเป็นกระเป๋าแบบนี้เปิดมาปุ๊บของเราจะหกนะคะ แล้วก็ใส่ของได้ไม่เยอะมากด้วย แต่ของฮาดาราพอมีการตกปุ๊บ เราใส่เต็มที่แปลว่าถ้าพี่ๆมีเงินสัก 300,000 นะคะ เงินสด 1 ล้านบาท สามารถใส่ตรงนี้ได้ อันนี้เรื่องจริงนะคะ แบ่งเป็นพอชั่นใส่ธนบัตรแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ช่วยให้การจัดเก็บเงินของเราเนี่ยสะดวกด้วย และตรงกลางตรงนี้เผลอๆใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะเดี๋ยวไอ้ลองให้ดูนะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้ก็คือรุ่น Pro Max เลยเนาะ สามารถใส่เข้าไปตรงกลางตรงนี้ได้เลย และเหลือพื้นที่ด้วยนะคะ อันนี้คือปังมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งขอให้ดูฝั่งที่เป็น card holder ตรงนี้นิดนึงนะคะ ช่องใส่การ์ดเขาทำมาทั้งหมดเนี่ย8ช่องค่ะพี่ๆเนาะ แต่ว่าเป็น 8 ช่องที่ลึกด้วยนะคะ แปลว่าเราสามารถใส่แบบแนวตั้งแบบนี้ได้ด้วย ดูนะคะ แนวตั้งนะคะ แนวตั้งแนวนอนใส่ได้นะคะ ถึงจะมี 8 ช่อง แต่ไอการันตีว่าต่อให้พี่ๆมีบัตร 10 ใบ 20 ใบ ตรงนี้สามารถใส่ได้เลย เพราะว่ามันใส่ซ้อนกันตรงนี้ได้เยอะมากนะคะ ก็คือดีมากนะคะ และในทุกๆออเดอร์นะคะ คือความปังยังไม่หมดเท่านั้นนะ เพราะว่าช่องด้านในก็ว่าพีคแล้ว เขายังมีช่องด้านหลังตรงนี้เนี่ยแถมมาให้อีก1อันนะคะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ เพราะว่าเรามันกระเป๋ามันไซส์ไม่ได้ใหญ่เนาะ เราต้องการให้พี่ๆสามารถใส่ของอะไรได้เยอะ แต่เอ๊ะใส่โทรศัพท์มือถือได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะคะ อาจจะแน่นนิดนึงนะ ถ้าเกิดเพราะอันนี้เป็น Pro Max นะคะ ปรากฏว่าใส่ได้ ปรากฏว่าใส่ได้นะคะ ใส่ Pro Max ได้ แต่แค่ตอนเอาเข้าอาจจะรู้สึกว่าแน่นๆนิดนึงนะคะสำหรับแต่ก็ไม่แน่นขนาดนั้นนะ ไอ้ว่าใส่สบายอยู่นะคะ โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ใส่ด้านหลังได้ ใส่ด้านในก็ได้ แปลว่า ถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือ2เครื่อง เครื่องนึงทำงาน เครื่องนึงส่วนตัว ใบนี้ตอบโจทย์เลย หรือว่าด้านหลังอาจจะใส่มือถือ ด้านในอาจจะใส่เป็น power bank ก็ได้นะคะ เรียกว่าใบเดียวเนี่ยคือครบมากๆเลยทีเดียวค่ะ และน้ำหนักนะคะ 260 กรัมเท่านั้นนะคะ คือสะดวกมาก แล้วก็ในทุกๆออเดอร์ เดี๋ยวไอขออนุญาตให้ดูนิดนึงเนาะ เขาจะมีสายแถมให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสายที่แทบจะไม่ใช่ wallet แล้วนะคะ นี่คือสายของกระเป๋าหลักปกติเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าเราเป็นสาย crossbody hybrid แล้วก็ไม่ได้ลดคุณภาพของสายอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้มารีวิวสายกันนิดนึงนะคะ สาย crossbody hybrid เนี่ยความดีงามของเขานะคะ ช่องหน้านะคะ พี่เขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากดูอีกรอบได้เลยเดี๋ยวน้อยทำให้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็สายที่แถมมาตัวนี้ก็จะบุฟองน้ำนะคะ แล้วก็สายตัวนี้จะเล่นแสงมากเงามาก ดูดีมากมันทำให้เวลาที่เราลูดนะคะ เราปรับยาวสุดสั้นสุดเนี่ยคือพีคมาก ทีนี้เดี๋ยวขอให้ดูเวลาที่เราปรับสายสั้นสุดนิดนึงเนาะนะคะ ไอ้ปรับสายสั้นสุดเนี่ยสามารถสะพายกระเป๋าแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่เขาเรียกว่าเหมือนกระเป๋าคาดอกได้ เช่นเวลาพี่ๆไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือว่าเวลาพี่ๆไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าไปแบบงานที่เราต้องการความแบบทะมัดทะแมงนะคะ อารมณ์แบบเฮ้ยเราแต่งตัว casual หน่อย แล้วก็อยากได้ใบหนึ่งที่มันติดตัวเราไปง่ายๆ การแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับสายสั้นสุดเนี่ยก็จะทำให้เราเหมือนกับได้กระเป๋าที่เป็น ได้กระเป๋าที่เขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าคาดอกเนี่ย1ใบและสวยมากนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบคาดอกนะคะปุ๊กปิ๊กนี่ก็คือน่ารักมาก ถ้าเราไม่ชอบสามารถเอาปุ๊กปิ๊กออก แล้วก็ไปใช้กับใบอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เรามีตะขอให้เลยนะคะ